พบโลก
สวัสดีครับท่านฟังครับพบกันในรายการพบโลกกับผมชัยชนะอิงคะวัตนะครับ ในช่วงเช้าเราก็จะมีเรื่องข่าวต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการ ออกมาแสดงพลังของภาคประชาชนหรือการเดินขบวนเนี่ย วันนี้ผมจะพาท่านฟังไปดูที่ยูเครนนะครับยูเครนซึ่ง เป็นประเทศที่อยู่ในเครือบริบาลของโซเวียตเดิม แต่ว่าวันนี้หลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ยูเครนก็ หลุดออกมาจาก บริวารของประเทศสหภาพโซเวียตเนื่องจากว่าโซเวียตได้เปลี่ยนมาเป็นรัสเซีย ซึ่งรัสเซียก็กลายเป็นหนึ่งประเทศกับประเทศบริวารอีก สิบห้าประเทศด้วยกันเยอะแยะไปหมดนะครับ วันนี้ข่าวที่จะนำพาท่านฟังไปดูในเรื่องแรกเนี่ย ก็คือผู้นำยูเครนเนี่ย เขา <coughs> ขออภัยนะครับก็ตัดสินใจทำข้อตกลงกับรัสเซีย ท่ามกลางการประท้วงของมวลมหาประชาชน ชาวยูเครน มวลมหาประชาชนที่กดดันให้รัฐบาลลาออก โดยมี ตัวละครอีกที่สำคัญก็คือสหรัฐอเมริกาขู่ออก มาตรการคว่ำบาตร นะฮะเพราะว่าอเมริกามีความรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วต้องเลือกข้าง คืออเมริกาโดยพื้นฐานแล้วมี การสนับสนุนยูเครนให้อยู่กับสหภาพยุโรปนะฮะหรือ อี ยู ที่เรารู้จักกัน รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาท่านฟังไปดูเนื้อข่าวแล้วก็จะ นำเสนอในเรื่องของบทวิเคราะห์นะครับ ช่วงนี้การประท้วงของประชาชนในยูเครนซึ่งตอนนี้อากาศก็หนาวจัดเนี่ย เป็นเวลาสัปดาห์ที่สามแล้วนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่สามเนี่ย ก็ปรากฏว่า ทำให้ ตัว ผู้นำของเขาก็คือ นายยานูโควิชเนี่ย ก็ตัดสินใจที่จะ ไปร่วมไม้ร่วมมือกับรัสเซียก็มีเหตุผลนะครับ เหตุผลที่สำคัญที่พอจะฟังได้ก็คือเนื่องจากว่า รัสเซียนั้นให้การสนับสนุนในเรื่องการเงินให้การสนับสนุนในเรื่องพลังงานมีการซื้อก๊าซธรรมชาติซื้อน้ำมันจากยูเครน โดยสรุปแล้วประเทศยูเครนเอง ก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินนะครับก็ต้องการที่จะ ได้เงินมาช่วยอุดหนุนซึ่ง รัสเซียวันนี้ก็ให้การสนับสนุนเต็มที่เลย ก็มีข้อตกลงนะครับรัสเซียจะรับซื้อตราสารหนี้ ตราสารหนี้ก็คือรูปของพันธบัตรเนี่ยนะครับสกุลยูโร ของยูเครน มูลค่าทั้งหมดก็เยอะพอสมควรนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งคิดเป็นเงินไทยเราก็ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น ล้านบาท เยอะพอสมควรนะครับ สี่แสนแปดหมื่น ล้านบาท อันนี้วลาดิเมียร์ปูตินก็ควักกระเป๋าจ่ายไปเลย แล้วก็มีการลดราคาก๊าซธรรมชาติ ลง โดยประมาณแล้วราวหนึ่งส่วน หรือ ขออภัยนะครับหนึ่งส่วนสาม หรือลดให้ประมาณสี่ร้อยล้าน ดอลลาร์ สี่ร้อยดอลลาร์นะครับขออภัยต่อหนึ่ง พันลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเงินทั้งหมดก็ตกประมาณ สองร้อย หกสิบแปดจุดห้า ดอลลาร์อเมริกันนะครับ ข้อตกลงที่ว่าเนี่ย ก็ทำให้นายกรัฐมนตรี มีการตัดสินใจนะครับนายกรัฐมนตรี อาซารอฟเนี่ยของยูเครนก็ระบุว่าหนทาง ที่จะทำให้เศรษฐกิจของยูเครนนั้นดีขึ้น แล้วอย่างที่ผมเรียนท่านฟังไปช่วงต้นนะครับยูเครนเผชิญกับปัญหาการล้มละลายและการพังทลายทางสังคม อันนี้ก็เนื่องจากสภาวะทางเศรษฐกิจแล้วก็เขาบอกว่าเหตุการณ์สำคัญในทางประวัติศาสตร์ เราคงทราบดีนะครับว่าประวัติศาสตร์ยูเครนนั้นก็อยู่กับ สหภาพโซเวียตมาก่อนและวันนี้เนี่ยก็ต้องช่วยตัวเองก็มีสภาวะปัญหาทางด้านเศรษฐกิจอยู่ นายกรัฐมนตรีของเขาเนี่ยนายกรัฐมนตรีของเขาชื่ออาซารอฟเนี่ยกล่าวถึงเหตุผลที่ยูเครน ไปลงนามข้อตกลงกับรัสเซียก็เพราะว่า จริงๆแล้วก็เพื่อผลประโยชน์ต่างๆที่จะนำมาสนับสนุนเพื่อให้สถานภาพทางเศรษฐกิจของยูเครนดีขึ้น ทีนี้ในภาคประชาชนเองก็ออกมาเดินขบวนประท้วงเพราะว่าประชาชนจำนวนมากทีเดียวนะครับที่อยากจะให้ยูเครนเนี่ย ไปร่วมไม้ร่วมมือกับสหภาพยุโรป ทีนี้ตัวนายกรัฐมนตรีของเขาคือนาย อาซารอฟเนี่ยก็ออกมาให้เหตุผลว่าจริงๆแล้วเนี่ย รัฐบาลเนี่ยก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากจากรัสเซีย ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจก็ ประเมินนะครับมีการวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจบอกว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย มีปัญหา ในเรื่องเงินเงินทองทองประมาณหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งขณะนี้รัสเซียก็ช่วยมาเรียบร้อยแล้ว หมื่นห้าพัน นะนี่คือเหตุผล ทีนี้ ปัญหาที่สำคัญคงไม่ใช่อยู่ตรงนั้นอย่างเดียว เพราะว่าขณะนี้เป็นปัญหาทางการเมืองในสหภาพยุโรป เราเห็นได้ว่ารัสเซียเองก็พยายามที่จะรวบรวมสมัครพรรคพวกซึ่งเคยอยู่กับเขามาในอดีตเนี่ยนะครับ ยูเครนหรือในกลุ่มประเทศ บอลข่านทั้งหมดเนี่ย ก็สร้างเป็นยูเรเซียขึ้นมายูเรเซียก็หมายถึงว่าเป็นกลุ่มที่ร่วมมือกันทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมือง ในกลุ่มพวกนั้นเนี่ยซึ่งแน่นอนนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ <coughs> ท่านประธานาธิบดีของยูเครนนาย ยานูโควิชเนี่ยก็ต้องตัดสินใจอย่างนี้ นั้นขณะที่ภาคประชาชนเองยังคิดถึงว่า สหภาพยุโรปนั้นมีอนาคตนะฮะ จริงๆถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย มันก็ปรากฏการณ์ขึ้นในหลายพื้นที่แล้วรวมทั้งโปแลนด์ในอดีต หลายปีมาแล้วนะครับยุคสมัยประธานาธิบดีบุช ก็มีปัญหาเรื่องคล้ายๆอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย ทีนี้ปฏิกิริยาจากสหภาพยุโรปสูงถึง หรือ อี ยู เนี่ย ก็อาจจะเสียประโยชน์โดยตรงเพราะว่ายูเครนเอง ก็มีทรัพยากรนะครับมีทั้งน้ำมันมีทั้งก๊าซธรรมชาติการร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็อาจจะมีการ เสนอว่าในอนาคตก็อาจจะเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรป ซึ่งตอนนี้ตุรกีเองก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่กำลังจ่อๆเพื่อที่เข้าเป็น สมาชิกของสหภาพยุโรปอยู่ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการดึง พรรคพวกดึงคนที่เกี่ยวข้องเข้ามาอยู่ใน อยู่ในแต่ละค่ายนะครับซึ่งค่ายต่างๆเหล่านี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วในช่วงยุค สงครามเย็นนะครับในอดีตที่ผ่านมาคือรัสเซียเขาก็มีกลุ่มประเทศที่ปัจจุบันเป็นประเทศอิสระทั้งหลาย หรือที่ฝรั่งเขาใช้คำว่า Council of Independent State ก็คือรัฐ ที่เคยเป็นอยู่กับรัสเซียมาทั้งหมดสิบห้าประเทศเนี่ยตอนนี้รัสเซียเริ่มมาเก็บเกี่ยวต่างๆเหล่านี้ด้วย ในขณะที่สหภาพยุโรปซึ่งอยู่ในแนวของพวกตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นเยอรมัน อิตาลีซึ่งเป็นประเทศสำคัญสำคัญหรือว่าฝรั่งเศส แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ก็มีบทบาทของสหรัฐอเมริกานะครับ เข้ามาเกี่ยวข้อง ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็สหรัฐอเมริกาโดย วุฒิสมาชิกจอห์นแมคเคนจอห์นแมคเคนเป็นวุฒิสมาชิกของสหรัฐที่ รัฐอาริโซนาเนี่ยครับและเป็น ผู้ซึ่งเคยลงแข่งขันกับบารักโอบามาวันนี้เนี่ย จอห์นแมคเคน เดินทางไปที่ยูเครน แล้วก็พยายามไปชักจูงให้ยูเครนเห็นว่าการเข้าไปอยู่กับ รัสเซียในปัจจุบันเนี่ยไม่เป็นผลดีกับ กับยูเครนนะครับ โดย จอห์นแมคเคนเนี่ย เขาก็ไปแสดงการสนับสนุนผู้ชุมนุม แทนที่จะสนับสนุนรัฐบาลก็ไปพูดกับรัฐบาลด้วยเหมือนกันว่าอย่าไปอยู่กับรัสเซียเลยแล้วก็ไปสนับสนุนผู้ชุมนุม โดย แมคเคนจากพรรครีพับลิกันเนี่ย ก็เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในคณะกรรมาธิการต่างประเทศของสหรัฐ เพราะว่าเมื่อเขาเป็นวุฒิสมาชิก ในสภาคองเกรสของอเมริกันเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ในเรื่องที่จะเดินทางไปเจรจาที่นู่นที่นี่เนี่ยนะครับ เราก็เห็นได้ว่าประวัติศาสตร์โลกยุคใหม่เนี่ย มันก็สะท้อนให้เห็นถึง เอ่อ เรื่องของ การดึงสมัครพรรคพวกแม้ว่าสงครามเย็นจะยุติแต่สหรัฐในปัจจุบันก็มีความรู้สึกว่า เอ่ออยากจะรื้อฟื้นแล้วอยากจะสร้าง ขั้วทางการเมืองอีกนะฮะ นี่ประเด็นที่ผมอยากจะฝากเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากกรณีของยูเครนแล้วเนี่ยท่านฟังก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ เรื่องของการที่ภาคประชาชนไทยเดินออกมาสนับสนุน ให้มีการปฏิรูปการเมืองใหญ่ โดยยืนตรงข้ามกับรัฐบาลเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของ สถานทูตสหรัฐเองก็เข้ามายุ่งเกี่ยวก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็จะเห็นภาพของผู้ประท้วงบางส่วนเนี่ย เดินไปกดดันสถานทูตอเมริกัน คำถามก็คือว่าอเมริกาเป็นกลางในความหมายทางการเมืองหรือไม่อย่างไรเพราะอเมริกาบอกวันนี้เขาขออยู่เป็นกลาง จริงๆอย่างกรณีของยูเครนนั้นก็ปรากฏได้เห็นชัดแล้วว่า อเมริกาไม่ได้เป็นกลางในความหมายนะครับ ฉะนั้นอเมริกาก็จะคำนึงถึงผลประโยชน์ ของชาติของสหรัฐเพราะการที่สหรัฐสนับสนุน อี ยู ซึ่งถึงแม้ว่าในช่วงระยะเวลาที่ปกติเนี่ย อี ยู ก็มีการค้าขาย แข่งขันกับสหรัฐคงจำได้ถึงเรื่องของ กล้วยหอมเรื่องอะไรก็ดีตลาดสินค้าเกษตรอะไรต่างๆที่เป็นในอดีตนะครับ แต่ว่า พันธมิตรขั้นสุดท้ายเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าวันนี้สหรัฐอเมริกาก็ยังยืนอยู่ข้างเดียวกับ สหภาพยุโรป แน่นอนนะฮะวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งพยายามที่จะสร้างพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจะว่ายังไง อันนี้เราคงต้องติดตามกันดูนะครับก็จะเห็นว่าการเมืองประเทศนั้นก็เหมือนพฤติกรรมของประเทศต่างๆที่แสดงออกนะครับสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศใหญ่เป็นประเทศที่มีบทบาทสูง แล้วที่สำคัญก็คือมีเครื่องมือ เกี่ยวเรื่อง ข้อมูลข่าวสารต่างๆที่มีส่งพลังของโลก วันนี้เนี่ยอย่างกรณีของประเทศไทยเรามีเรื่องของ โซเชียลมีเดียหรือที่เรียกเราแลกเปลี่ยนกันทาง เรื่องของเว็บไซต์เรื่องของ Facebook เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเทคโนโลยีของอเมริกัน ฉะนั้นวันนี้ในข่าวที่สองเนี่ยผมจะพาท่านฟังไปดูที่บราซิลนะครับ บราซิลเป็นประเทศใหญ่ในลาตินอเมริกา เป็นประเทศที่มีประชากรนับร้อยล้านทีเดียว แล้วก็เป็นประเทศซึ่ง ถ้าจะพูดไปเป็นเมืองขึ้นของโปรตุเกสมาก่อนในอดีต ช่วง เป็นร้อยๆปีมาแล้วนะครับแต่ว่า ประเทศอื่นๆในลาตินอเมริกาส่วนใหญ่ก็เป็น ประเทศในเมืองขึ้นของ สเปน นั้นบราซิลจะมี ภาษาของเขาที่แตกต่างออกไปท่านผู้ติดตามทางรายการต่างประเทศจะสังเกตว่าชื่อนักฟุตบอลของบราซิลจะไปสอดคล้องกับ นักฟุตบอล ในโปรตุเกสในยุโรปนั่นแหละนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องภาษาเรื่องวัฒนธรรมเรื่องอะไรต่างๆแต่ว่าเรื่องของบราซิลวันนี้เนี่ย ปรากฏว่า เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลข่าวสารที่ผมเรียนท่านฟังเมื่อสักครู่นะครับเอ็ดเวิร์ด สโนเดน ในขณะนี้เขาลี้ภัยอยู่ที่ รัสเซีย แต่ว่าเอ็ดเวิร์ด สโนเดนเสนอ ว่า เขาจะขอ ให้บราซิลช่วยเหลือเขาบ้างได้ไหมโดยมีข้อแลกเปลี่ยน ข้อแลกเปลี่ยนจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราลองไปดู เขาบอกว่ามีรายงานนะครับจากบราซิลรายงานว่ารัฐบาลของบราซิลเนี่ย ได้รับการเสนอจากเอ็ดเวิร์ด สโนเดน ว่าไอ้เรื่องของการเปิดเผยข้อมูลต่างๆที่สหรัฐอเมริกา มีต่อ รัฐบาลประเทศทั่วโลกนะครับท่านฟังคงจำได้ที่ ประเทศอย่างอินโดนีเซียก็โกรธนะครับที่สหรัฐ โดยออสเตรเลียซึ่งเป็น มิตรแท้ของสหรัฐเนี่ยก็พยายามที่จะดักฟังข้อมูลต่างๆของยุทโธโยโนบัมบัง แล้วแค่นั้นไม่พอยัง เข้าไปรู้เรื่องส่วนตัวอะไรของเขา เยอรมันโดยแองเกลาแมร์เคิลก็เคยโกรธมาเมื่อ สามสี่เดือนที่แล้วเนื่องจากมีการเปิดเผยจากเอ็ดเวิร์ด สโนเดนนี่แหละว่า สหรัฐอเมริกาดักฟังข้อมูลของผู้นำของเยอรมัน ไม่ว่าจะเป็นฮอตไลน์หรือสายต่างๆหรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวของเธอซึ่ง ฝรั่งตะวันตกมีความรู้สึกว่าเป็นการแทรกแซงสิทธิ ความเป็นส่วนตัว ที่ที่ฝรั่งเขาใช้คำว่า right to privacy เนี่ยนะครับซึ่ง มันก็ไม่ถูกนัก ฉะนั้น มีการใช้อินเทอร์เน็ต ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องพวกนี้นะครับเอ็ดเวิร์ด สโนเดน ซึ่งก็เป็นผู้ที่รู้เรื่องความลับของอเมริกันตรงนี้มากๆเนี่ย ก็ได้เสนอไปว่า ทางผู้นำของบราซิลเนี่ย จะพร้อมให้เขาเนี่ยได้ลี้ภัยไหม ถ้าพร้อมเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลให้ว่า ทางสหรัฐอเมริกาพยายามที่จะดักฟัง เรื่องข้อมูลของผู้นำ นะครับของบราซิลอย่างไร ก็ปรากฏว่ามีข่าวเป็นปฏิกิริยาจากบราซิล ว่า มีการส่งจดหมายเปิดผนึก ต่างๆถึงบราซิลอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ และในจดหมายเปิดผนึกของสโนเดนเนี่ย ไม่ได้มีข้อความขอลี้ภัย จริงๆมันมี มันมีข้อต่อรองอยู่นะครับแต่ว่าทางบราซิลก็บอกว่าสโนเดนไม่ไม่ขอลี้ภัยในบราซิลโดยตรง เพียงแต่เขาพูดเป็นนัยยะว่า ตราบใดที่เขายังไม่ได้สถานะผู้ลี้ภัยถาวรในประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย รัฐบาลสหรัฐก็อาจจะ อาจจะนะครับจะตาม ราวีเขาไปได้ตลอดพูดง่ายๆสโนเดนเองก็พยายามประหยัด ในเรื่องของทัศนความคิดเห็นไม่พูดโดยตรงแต่บอกว่าวันนี้เนี่ย ตัวเขาเองก็ถูกรังควานโดย รัฐบาลของอเมริกัน เหตุที่ผมเอาตรงนี้มาเพราะว่าเมื่อ หลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีข่าวในเรื่องของการเปิดโปงข้อมูลของบราซิล แล้วบราซิลเองโดยผู้นำ ของบราซิลก็โกรธแล้วก็ไปต่อว่าสหรัฐอเมริกาเรื่องนี้ด้วยฉะนั้นประเด็นตรงนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อกันนะเหมือนเป็นข้อแลกเปลี่ยนอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ คำถามมันก็คือว่า ทำไมบราซิลจึงไม่สนใจ กับข้อเสนอของเอ็ดเวิร์ด สโนเดน นะฮะ เหตุที่บราซิลไม่สนใจเนี่ยเราต้องดูในประเด็นที่หนึ่งก็คือ บราซิลเองเป็นประเทศใหญ่นะมีประชากรนับร้อยล้านอยู่ในทวีปอเมริกาเหมือนเหมือนกัน ฉะนั้นการที่ในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์อยู่ในโซนเดียวกันเนี่ย นักธุรกิจของบราซิลการติดต่อเชื่อมต่อต่างๆเนี่ย ก็ยังจำเป็นต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกาอยู่ ยังมีการค้าขายกับสหรัฐอยู่ในระดับที่น่าสนใจนะครับผมเพิ่นไม่มีตัวเลข มาฝากท่านฟัง แล้วนอกจากนั้นบราซิลก็เป็นสมาชิกของสหประชาชาติซึ่งสหรัฐอเมริกาก็มีบทบาทในองค์กรสหประชาชาติอยู่พูดง่ายๆโดยสรุปแล้วเนี่ย บราซิลไม่อยากจะสร้างศัตรูกับสหรัฐอเมริกาถึงแม้ว่าบางเรื่องเนี่ยบราซิลก็เคืองๆอเมริกาในการแทรกแซงหลายเรื่องของเขาการค้าของบราซิลก็อาจจะค้ำหน้าค้ำตาไปถึงจีน ไปถึงกลุ่มบริกซึ่งอยู่ นอกเหนืออเมริกาอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า บราซิลเองเนี่ยเป็นเศรษฐกิจระดับกลางอย่างที่ผมใช้คำว่าบริกเนี่ยนะครับเป็นเศรษฐกิจอยู่ในกลุ่ม ที่ทำมาหากินกับอินเดียจีนอะไรอย่างนี้เนี่ย ฉะนั้นการเป็น เอาเอ็ดเวิร์ดสโนเดนเนี่ย เข้ามาลี้ภัยในบราซิลเนี่ย พูดโดยภาษาชาวบ้านเราก็ถือว่าได้ไม่คุ้มเสียนะครับฉะนั้นในประเทศหนึ่งๆเนี่ย สิ่งที่เขาต้องพิจารณาก็คือ ก็ต้องพิจารณาถึงว่าได้เสียยังไงเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยคนบราซิล หลายส่วนทีเดียว อาจจะออกมาเดินกระบวนกดดันเอ็ดเวิร์ดสโนเดนก็ว่าได้นะครับและการออกมากดดันเอ็ดเวิร์ดสโนเดนเนี่ย มันก็จะเป็นเหตุผลหนึ่ง ที่จะทำให้ เรื่องของการที่ รัฐบาลของ รูสเซฟเนี่ย ตัดสินใจจะเป็นอย่างนั้นได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็น เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกันไป ฉะนั้นใน เนื้อข่าวข้อที่หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบทบาทอเมริกา ที่เข้าไปแทรกแซงในเรื่องของ ประเทศในยุโรปนะฮะ นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งในเรื่องของยูเครน แล้วก็ในเรื่องที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกาอีกเช่นกันนะครับ ว่าเอ็ดเวิร์ดสโนเดนการที่ลี้ภัยอยู่ใน รัสเซียในปัจจุบันนั้นเนี่ย จะมีอะไรหรือเปล่า ผมก็มีข้อสังเกตว่าเอ็ดเวิร์ดสโนเดนคงถูกกดดัน โดยรัฐบาลสหรัฐใน รัสเซียและที่สำคัญก็คือ เรื่องของการที่ เขาเองเนี่ยก็คงไม่สบายใจเพราะว่าไม่อย่างนั้นจะทำให้ โซเวียตรัสเซียนะครับเดือดร้อนได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นข่าวนะครับที่ปรากฏอยู่มาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เธอฟังครับอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวเพราะว่า ตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศในจอห์นเคอรี เดินทางไปเวียดนามเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ เราต้องยอมรับว่าเวียดนามเป็นเศรษฐกิจใหญ่ในภูมิภาคแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา ถึงแม้ว่าเวียดนามจะมี ระบบการเมืองเศรษฐกิจในแบบรูปแบบสังคมนิยม แต่ว่าเวียดนามในวันนี้เนี่ย เราก็ต้องเห็นว่าตลาดของเวียดนาม อยู่ในสหรัฐอเมริกาก็เยอะอยู่ในยุโรปก็เยอะ แล้วก็ในภูมิภาคแถบ แปซิฟิกของเราเราก็นึกถึงกรณีของออสเตรเลียด้วย ฉะนั้นจอห์นแครีเดินทางไปเวียดนามเนี่ย ก็เป็นเรื่องของ การที่ จะมอบเงินช่วยเหลือ เขาบอกว่าสหรัฐอเมริกามอบเงินช่วยเหลือเวียดนามเนี่ยสิบแปดล้าน ดอลลาร์ ตามเนื้อข่าวบอกว่าสะท้อนให้เห็นถึงการที่สหรัฐมุ่งพัฒนาความสัมพันธ์ ทางการค้าและความมั่นคงในเวียดนามนะฮะ เราดูเฉพาะเวียดนามแต่เดี๋ยวสักครู่เนี่ยผมจะมีเรื่อง เรื่องของในภูมิภาคแถบเอเชียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถึงบทบาทของสหรัฐอเมริกา ด้วยที่สำคัญนะครับ ลองไปดูนะครับการเยือนเวียดนามของนายจอห์นแครีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเนี่ย ก็เป็นที่สนใจ และถูกจับตามองจากประชาคมของโลกทีเดียว เพราะมีขึ้นในท่ามกลางสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน ในทะเลจีนใต้เนี่ย กำลังร้อนระอุ เรื่องทะเลจีนใต้ที่ร้อนระอุเนี่ย ถ้าฟังก็จะเห็นได้ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาความขัดแย้งระหว่างจีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ซึ่งช่วงนั้นก็เป็น รองประธานาธิบดีโจไบเดนก็เดินทางไปทั้งสามประเทศเนี่ยนะครับ อันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่ง แล้ววันนี้ญี่ปุ่นเองก็พยายามที่จะสร้าง เกราะกำบังคือพูดง่ายกองกำลังในการปกป้องตนเองขึ้นมา จะไปไกลแค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวเราก็คงต้องดูกันไปนะครับแต่ว่า ในประเด็นที่ สหรัฐอเมริกาโดยจอห์นแครีเดินทางไปที่เวียดนามนี่ก็เป็นประเด็นที่เชื่อมต่อเรื่องนี้เพราะว่า สหรัฐอเมริกาเองก็กำลังจะเดินทางเข้าไปในการเชื่อมความสัมพันธ์ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ท่านฟังครับเรื่องของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังไม่จบนะครับเพิ่นเวลา ของเราในช่วงนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับผมชัยชนะอิงคะวัตขอลาท่านฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พบโลก